แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตจากสำนักงานขนส่งนะคะ ขนส่งคลายล็อกทำใบขับขี่ที่สำนักงานขนส่งทั่วประเทศ 21 มิถุนายนนี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากประชาชาติธุรกิจนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ 17 มิถุนายนนะคะ นายจิรุตวิสารจิต อธิบดีกรมการขนส่งทางบก เปิดเผยว่าปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในหลายพื้นที่ดีขึ้นตามลำดับ และสบคได้ผ่อนคลายให้ประชาชนกลับมาทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมได้มากขึ้น ควบคู่มาตรการด้านสาธารณสุขล่าสุดนะคะ กรมการขนส่งทางบกจึงผ่อนคลายการควบคุมให้บริการด้านใบอนุญาตขับรถและผู้ประจำรถเพื่อให้สำนักงานขนส่งทุกแห่งกลับมาเปิดให้บริการ ได้ตามปกติทุกกระบวนงาน ตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ สำหรับสำนักงานขนส่งที่มีจำนวนการจองคิวล่วงหน้าจำนวนมากจะให้บริการผู้จองคิวคงค้างเดิมก่อนเป็นลำดับแรก โดยผู้ที่เคยจองคิวขอรับใบอนุญาตขับรถใหม่ หรือกระบวนงานที่มีการอบรมณสำนักงานขนส่งที่ได้รับคิวระหว่างวันที่ 16 เมษายน ถึง 18 มิถุนายนนะคะ สามารถเข้าระบบจองคิวเพื่อเลือกวันและเวลาที่สะดวกในการเข้ารับบริการใหม่ ตั้งแต่ 17 มิถุนายน 9 นาฬิกาจนถึง 31 กรกฎาคม 16:30 น.ทางแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue นะคะ หรือเว็บไซต์ www.gecc.dlt.go.th ของกรมการขนส่งทางบก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถรายใหม่ รวมถึงการดำเนินการที่ต้องเข้าอบรมที่สำนักงานขนส่ง ซึ่งงดให้บริการมาตั้งแต่ 16 เมษายนนะคะ หลังจากนั้นจึงจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปที่ไม่เคยจองคิวมาก่อน เข้าระบบจองคิวได้ตามปกติ ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ได้จองคิวและได้รับคิวตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ ให้เข้ารับบริการได้ตามวันและเวลาที่นัดหมายตามปกติ พร้อมกันนี้ ให้สำนักงานขนส่งทุกแห่งติดตาม และประเมินการปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ และเป็นไปตามประกาศจังหวัดหรือประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะคะ อธิบดีกรมขนส่งทางบกกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าการให้บริการด้านใบอนุญาตขับรถและผู้ประจำรถทุกกระบวนงานต้องดำเนินการตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเข้มงวดและบริหารจำนวนการให้บริการประชาชนผ่านระบบการจองคิวทำให้ไม่สามารถให้บริการได้เต็มศักยภาพเหมือนในสภาวะปกติกรมการขนส่งทางบกจึงได้ประสานสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอให้ผ่อนผันการใช้กฎระเบียบข้อบังคับคำสั่งกับผู้ได้รับใบอนุญาตขับรถและใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถที่สิ้นอายุแล้วเพิ่มเติมจากเดิมสามารถใช้แสดงต่อเจ้าหน้าที่ได้จนถึง 30 กันยายน 64 สำหรับผู้ที่ใบอนุญาตขับรถและใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถสิ้นอายุเกิน 1 ปีขึ้นไป ในระหว่างวันที่ 10 เมษายน 64 ถึง 30 กันยายน 64 กรมการขนส่งทางบกมีมาตรการเยียวยารองรับนะคะ นั่นก็คือผู้ที่มีใบอนุญาตขับรถตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์สิ้นอายุเกิน 1 ปีได้รับการยกเว้นการทดสอบข้อเขียนกรณีสิ้นอายุเกิน 3 ปีได้รับการยกเว้นการทดสอบขับรถหากเป็นใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกสิ้นอายุเกิน 3 ปีได้รับการยกเว้นการทดสอบขับรถเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนะคะอัปเดตล่าสุดขนส่งคลายล็อกทำใบขับขี่ที่สำนักงานขนส่งทั่วประเทศดีเดย์ 21 มิถุนายน 2564 นะคะ